หลายคนสงสัยว่า SBK คืออะไร จะเป็นเลสิกหรือเป็นการรักษาแบบใหม่ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะคะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community ค่ะ SBK คืออะไร วันนี้เรามาทำความรู้จักกันนะคะ SBK ย่อมาจากคำว่า Subbowman Keratomileusis Subbowman เนี่ยเป็นชื่อชั้นชั้นหนึ่งของกระจกตาด้านหน้าของเรานะคะ SBK เป็นวิธีการรักษาสายตาสั้นยาวแล้วก็เอียง ซึ่งประกอบด้วย 2 ขั้นตอนที่สำคัญ ขั้นตอนแรกเป็นการแยกชั้นกระจกตา ด้วยเครื่องแยกชั้นกระจกตานะคะ ที่เรียกว่าไมโครเคอราโตมและตำแหน่งที่ไมโครเคอราโตมจะทำการทำงานนี้ คือตำแหน่งของสับบาวแมนนี่เองค่ะ สำหรับขั้นตอนที่ 2 หลังจากที่เราแยกชั้นกระจกตาที่ชั้นสับบาวแมนด้วยไมโครเคอราโตมแล้ว เราจะเจียระไนผิวกระจกตาด้วยเครื่องเลเซอร์ชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า Excimer Laser Excimer Laser เนี้ยจะเข้าไปเจียระไนปรับรูปร่างของกระจกตาตามค่าสายตาสั้นยาวและเอียงตามแต่ของแต่ละบุคคลนะคะ การเปลี่ยนแปลงของรูปร่างของกระจกตาจะทำให้เกิดสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่ง คือเปลี่ยนแปลงโฟกัสของภาพที่ตกลงที่จุดรับภาพทำให้มองเห็นโดยไม่ต้องใช้แว่นตาได้พอดีนะคะ วิธีการรักษา SBK นั้นเนี่ยทำให้เกิดแผล ที่กว้างนะคะ ซึ่งแผลที่กว้างนี้อาจจะทำให้มีอาการตาแห้งได้ แต่วิธีการ SBK มีความน่าสนใจคือการฟื้นตัวเร็ว เห็นได้ชัดเกิดความ ว้าวพอสมควรเลยนะคะ สายตานิ่งจะเกิดขึ้นหลัง 1 เดือน ในการทำ SBK เนี่ยคนจะคิดว่ามันเหมือนกับวิธีเลสิก เพียงแต่ว่าขั้นตอนที่ใช้แยกชั้นกระจกตาในขั้นแรก จะตัดที่ตำแหน่งของสับบาวแมนนั่นเอง วันนี้เราทำความรู้จักกับ SBK กันแล้วนะคะ ครั้งหน้ามาทำความรู้จักการรักษาสายตาอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งแผลกว้าง โดยใช้ femtosecond laser ค่ะ สวัสดีค่ะ